ในรอยพระบาทภูเขาคิชฌกูฏหรือหลวงพ่อเขียนนะครับ ก็ไปไหว้ทุกปีฤดูเทศกาลที่เปิดให้ไหว้ เอาระฆังไปถวาย
ไหว้พระพุทธบาทให้ได้ผล กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาคิชฌกูฏท่านจะประสบความสำเร็จโดยเร็ว
ที่สุดมหัศจรรย์แห่งศรัทธา สูงสุดแห่งการบูชากราบไหว้ เหตุใดประชาชนทุกสารทิศจึงหลั่งไหลสู่ที่นี่ เขาคิชฌกูฏคิชฌกูฏ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ต้องด้วยวิธีเป็นอย่างไร สักการะรอยพระพุทธบาทเพื่อสิ่งใด ทำไม จึงต้องกราบไหว้และเขียนบนผ้าแดง หาคำตอบการนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสร้างบุญบารมีและมงคลแก่ชีวิต
ไหว้ตามสถานที่ต่างๆให้ถูกวิธี
ไปกันให้ได้นะครับ เขาไปขอโชคขอลาภขอความสุขขอความเจริญที่นั่นศักดิ์สิทธิ์มาก ขอแล้วสำเร็จทุกรายนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าท่านต้องเคารพด้วยกายวาจาและใจท่านต้องเป็นคนดีนะครับ ความดีจะส่งเสริมท่านนะครับ ครับขออนุโมทนาขอบคุณครับ
เจริญพร ญาติโยม ที่รัก ที่มีความฝักใฝ่ ในพระพุทธศาสนา วันนี้อาตมาภาพ ในนามของ พระครูธรรมสารคุณ ก็จะได้มา บอกกล่าว หรือ ให้กับ ญาติโยมที่รัก ที่มีความ ศรัทธา พระศาสนา แล้วก็มีความศรัทธา ที่จะ ได้มานมัสการ รอยพระพุทธบาท เขาพระบาทหลวงนี่นะ เดิมจริงๆเลยนะ ชาวบ้านเขาทำเขาเรียกสกุล ของคนบ้านพลวง ก็มี สกุลชิงขอนบาท สกุลชิงขอนบาทเนี่ยเขาไปพบ พบมาตั้งแต่พศสองพัน สามร้อย เก้าสิบเอ็ด แล้วก็เขาก็ทำกันมาเรื่อยๆแต่ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยจะมีคนไปเพราะทางมันบาก เขาสถานที่จัดที่เดิมเนี่ยเขาจัดที่ทุ่งตะนวน เลยวัดไปหน่อยนึงจนจะหมดตระกูลของ สิงขอนบาท คือนายเกลียวนายเกลียวน่ะเป็นหลาน เป็นเหลนน่ะหมดตระกูลแล้ว หมดจากนายเกลียวก็เลยผลสุดท้ายเขาก็มอบให้ทางวัด ทางวัดพลวง ได้รับจัด งาน นมัสการรอยพระบาทเนี่ย ก็ประมาณสิบกว่าปีทางท่านพ่อนาง ซึ่งเป็นศักดิ์เป็นอาของอาตมาท่านก็ แต่ท่านรูปร่างใหญ่ท่านไม่สามารถที่จะขึ้นลงได้ท่านก็มอบให้ทางเจ้าน้ำอำเภอมะขาม ต่อมาทางเจ้าน้ำอำเภอมะขาม เขาก็เขาทำไม่ได้ แล้วอาตมาก็เป็นคนที่ช่างคิดเรียกว่าเป็นหัวพัฒนากับเขาสักหน่อย หลวงพ่อก็ตั้งเป็นองค์กรขึ้นมาก็ขอให้ท่านพ่อนางเป็น ที่ปรึกษาและอาตมาเป็นผู้บริหาร นอกนั้นก็มีกรรมการ เจ้าวาดวัดปึกเจ้าวาดวัดทุ่งสะพาน และเจ้าวาดวัดทุ่งตะอิน นะเป็นกรรมการ เขาคิชฌกูฏนั้น เรื่องเผาข้าวหลาม เพราะว่าก่อนที่จะขึ้นเขาเนี่ยนะ เขาก็ไม่มีบ้านไม่มีอาหารการบริโภคกันเหมือนเดี๋ยวนี้ไม่มีหม้อข้าวหม้อปลาเหมือนเดี๋ยวนี้ อย่างน้อยก็ เด็กก็ตามผู้ใหญ่ก็ตาม ก่อนจะเดินทางก็ติดข้าวหลามไปคนกระบอกขึ้นเขา อ่าถ้าห่อข้าวไปก็ ไปทานตรงนั้นน่ะตรงไอ้รถจอด เอ่อรถที่จอด ที่จะดีอ่ะอืม ที่จะดีแล้วก็มีน้ำตรงนั้นมีน้ำไหลตรงนั้นก็ทานกันนอกนั้นข้าวหลามเหลือก็เอาขึ้นไป <coughs> ไปทานกันแล้วกลับมาขึ้นแล้วก็ต้องรีบกลับมาข้าวหลาม นอกนั้นหลวงพ่อบริหารกว่าจะทำได้เนี่ยตัดปัญหาคือไม่วิ่งผ่านบ้านใคร พอวิ่งผ่านบ้านใครหรือสถานที่ของใครเนี่ยมันเป็นปัญหา ก็เลยหลวงพ่อก็เลยตัดตรงขึ้นไปงั้นเลยขึ้นเขาเลย ตัดไปงั้นเองไม่รู้ทิศไม่รู้ทางไม่เคยขึ้นไปเดินก่อนเลยตัดทางแต่
จะขอกล่าวถึง ผู้สร้างตำนานแห่งเมืองจันทร์ อันเลิศรู้ หลวงพ่อเขียน หรือท่านพระครู ท่านพระครูธรรมสรคุณ เป็นผู้บุกเบิกเขาคิดชกูฏที่ใหญ่ที่สุด เทียมแผ่นฟ้า นมัสการรอยพระบาทเรื่อยมา ปวงชาวประชาและต่างมาแสวงบุญ ท่านสร้างหนทางนำมารถขึ้นเขามีพระคุณเจ้าช่วยเหลือเกื้อหนุน ท่านพระครูธรรมสรคุณแห่งวัด กระทิง ท่านเป็นประธานเจ้าวาดวัดพลวง เป็นที่ปรึกษาด้วยใจศรัทธาของ พระคุณท่านนั่นคือพระครูละพุทธบทบริบาลมีกรรมการสามท่านเฝ้าเพียร พระอาจารย์แยมและอาจารย์จำนง ท่านต่างตกลงช่วยหลวงพ่อเขียนรวมอีกทั้งพระ อาจารย์จำเนียนญาติโยมต่างเวียนมากราบไหว้บูชา หลวงพ่อเขียนท่านมุ่งมั่นอดทน พระคุณเหลือล้นดังคำกล่าวว่าพระนัก ปฏิบัตินักพัฒนา ท่านมีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูล ยี่สิบแปดเมษายนนี้พาใจเศร้า เอ้ย เอ้ย ยี่สิบแปดเมษายนนี้พาใจเศร้าหลวงพ่อของเรา ลาลับดับสูญหลวงพ่อเขียนท่าน นั้นมาสิ้นบุญสุดแสนอาดูลท่านมาจากไป ท่านละสังขารที่โรงพยาบาลจุฬา เหมือนดังฟ้าผ่าสิทธามองไม่สองห้าห้าห้าท่านมาลาจากไกล สุดแสนอาลัย ท่านมาจากลาชาวพุทธทั่วลาพากันมองเศร้าโอ้หลวงพ่อเรา ท่านสิ้นแล้วนาท่านเป็นพระนักปราชญ์นักพัฒนาปฏิบัติดีเรื่อยมา ผู้คนเลืองลือเมตตาปราณี ท่านมีแต่ให้ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ ฝูงชนนับถือความดีของท่าน ระบินระบือกล่าวขานท่านคือพระผู้อารีท่านพระครูธรรมสรคุณ ท่านเป็นนักบุญเกื้อกูลทุกที่ผลงานของท่านหลายหลากมากมี โอบอ้อมอารีปราณีทุกคน การแพทย์พื้นบ้านทั้งพระศาสนาสร้างวัดสร้างวาไฟหากุศล อบรมสั่งสอนศิษย์ทุก ทุกคนชี้นำให้พ้น จากบ่วงอบายโครงการเด่นชัดนำวัด เข้าบ้านท่านได้ดำเนินการสิ่งดีเอาไว้ช่วยเหลือโรงเรียน ที่ขาดปัจจัยขาดครูผู้ให้งานด้านวิชาด้านการส่งเสริมซึ่งวัฒนธรรมสุดแสนเลิศล้ำละงดงามนะสง่าป้องยาเสพติดนะโครงการลานกีฬาลานการศึกษาลานวัดลานใจ งานนมัสการรอยพระพุทธบาททุกทิศโยมญาติต่างก็หลั่งไหล ขึ้นเขาคิชฌกูฏอันแสนยิ่งใหญ่เดือนสามเป็นต้นไปหลั่งไหลมาทำบุญ ท่านเปรียบแสงธรรมชี้นำมาส่องทาง โอ้ย โอ้ย ท่านเปรียบแสงธรรมมาชี้นำส่องทางเป็นแสงสว่างไม่มีเสื่อมสูญสวรรค์ส่งท่านมาเสริมสร้างทางบุญนะให้มาเกื้อหนุน ให้มาชี้นำนะหลวงพ่อท่านสร้างไม่ว่างไม่เว้นนะธรรมะชัดเจนสูงส่งเลิศล้ำอบรมสั่งสอนซึ่ง ในทางธรรมนะท่านได้ชี้นำตามพระสัมมา ส่งเสริมการเรียนการเขียนการอ่านตำรวจทหารลูกศิษย์ลูกหาทั้งโรงพยาบาลท่านให้ความเมตตาขาดทุนทรัพย์นานา ท่านช่วยด้วยใจ ท่านเป็นพระดีสี แห่งเมืองจันทร์ท่านสร้างผลงานอันน่าเลื่อมใส ผลงานมากมีความดีมากมาย
น้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปด พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรี สรรพคุณ สูดดม บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ทาแก้ปวดเมื่อย บวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย นวดคลายกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออักเสบ เส้นเอ็นตึง เส้นเลือดขอด กับน้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปดพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้ที่ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพร พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรี สรรพคุณ สูดดม แก้ลม หอมเย็นสดชื่น แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการปวดบวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพร พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้
รับข่าวสารเรื่องที่ท่านต้องการรู้วิธีไหว้ให้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างไรศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ทำไมมีคนมามากมาย ทำไมคนเราถึงต้องไปเขาคิชฌกูฏที่ถูกต้อง เราจะไหว้อย่างไร ไหว้รอยพระพุทธบาท เพื่ออะไรผ้าแดงมีอะไรคนไปกราบไหว้ทำไมต้องเขียน นมัสการรอยพุทธบาทเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสิริมงคล สร้างบุญบารมีให้กับชีวิตสมัครสมาชิกรับข่าวสารผ่านมือถือสมัครบริการฟรี